สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ปีหนึ่งอัพคลิปหนึ่งนะครับ <laughs> สวัสดีนะครับ ผมบีนะครับจากช่องเรื่องของ Bank นะครับ Bank นี่ไม่ใช่ชื่อผมนะ เป็นชื่อธนาคารนะครับ ตั้งให้มันเก๋ๆนะครับเอาวันนี้มีอะไรนะครับ วันนี้ จะมากดเงินไม่ใช้บัตรนะครับ ของธนาคารกรุงเทพ ผมทำคลิปไว้นะครับ ก็เลย react คลิปตัวเองซะเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับว่าทำยังไงนะครับ ใครที่ใช้ธนาคารกรุงเทพหรือว่าแบงก์อื่นๆนะครับ ก็จะมีวิธีการที่มันจะคล้ายๆกันนะครับเดี๋ยวผม play ให้ดูนะครับ เปิดแอปก่อนเลยครับ เปิดแอปกรุงเทพก่อนเลยครับ นี่เปิดมานะครับ การกดแบบไม่ใช้บัตรก็คือ สมมุติว่าบัตรเนี่ย ถ้าเราไม่ได้เอาไปอ่ะเราก็ไม่ต้องใช้บัตรนะครับ หรือว่าเราแบบพกไม่ได้พกกระเป๋าตังไป เรามีแค่มือถือนะครับ มันก็สามารถ กดตังค์ได้นะครับ มันสะดวกนะไปดูกันต่อนะครับ นี่ผมบอกว่าเปิดแอปก่อนนะครับ อันนี้คือหน้า home นะฮะ ผมขออนุญาตปิด ชื่อไว้ก่อนนะครับ นี่ home ตรงนี้ครับคือหน้า home เห็นไหม ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้หน้า home นะครับ หน้าหลักที่เป็นตัว home นะครับ ตรงนี้ด้านล่างนะ แล้วก็ กดเข้าไปเนี่ยจะซูมก่อนนี่ครับ ตัวที่เป็น home ตรงนี้นะเพื่อนๆ กดเข้าไปหน้า home นะครับ นี่แอปของกรุงเทพนะครับ ทุกคน ปุ๊บกดเข้าไปปุ๊บแล้วตรงนี้ครับ ที่เป็นรูปธนาคารตรงนี้ครับ อันนี้คือคำสั่งกดเงินสดไม่ใช้บัตรนะครับ มันน่าจะเขียนว่ากดเงินใช้ ATM ประมาณนี้นะครับเนี่ย แล้วมือผมบังซะด้วยเนี่ยนะ กดเงิน ไม่ใช้บัตรอะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> นี่พอกดเข้ามาครับ มันก็จะให้เราเลือกตัวเลขนะครับ ตัวเลขเนี่ยมีตั้งแต่ 100 นะครับ อันนี้ 100 อันนี้ 200 500 1,000 2,000 5,000 10,000 อันนี้น่าจะเป็น 25,000 แล้วก็ระบุตัวเลขนะครับ แล้วก็กดได้เลยนะครับ ผมก็กด 2,000 ครับ ตอนที่ทำคลิปกด 2,000 จึ๊ก จึ๊ก มือปิดอยู่มันจะติดได้ไง <laughs> ต้องปล่อยมือก่อนกดแล้วมันขึ้น 2,000 นะครับ แล้วก็กดถัดไป ปุ๊บ พอกดถัดไปมันก็จะขึ้น QR code นะครับ นี่ QR code ตรงนี้ครับ QR code อยู่ตรงนี้นะครับQR code ต้องกดก่อนนั้นมันถึงจะเด้งขึ้นมา แต่ว่ามันก็จะขึ้นเวลาตรงนี้นะครับว่ามีเวลา 1 ชั่วโมงนะครับ ให้เรารีบไปสแกน ที่หน้าตู้ ATM นะครับ แล้วก็จะมีอันนี้คือรหัสของเลขบัญชีเรา อันนี้จำนวนเงินนะครับ เพื่อนๆก็กดตรงนี้นะครับ ผมกดให้ดู ผมกดปุ๊บ มันก็จะเด้งไปหน้า QR code นะครับ นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่ต้องกดตรงนี้ QR code ปุ๊บ มันก็จะเด้งไปหน้าสแกน QR code นี่ครับ เนี่ยขึ้นมาแล้วเราก็เดินไปที่ตู้นะครับ แล้วก็เอาไปสแกนแค่นั้นเองครับ ง่ายๆครับ เงินก็จะออกแล้วเดี๋ยวผมเดินไป ตืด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 เนี่ยตรงนี้ครับ ถอนเงินนะครับ ไม่ต้องใช้บัตรนะ บัตรไม่ได้เสียบมันก็จะขึ้นคำว่าถอนเงินไม่ใช้บัตรตรงนี้นะครับเพื่อนๆมันก็กดปุ๊บ อธิบายแบบนี้น่าจะพอเข้าใจเนาะ แล้วตรงนี้ครับกดยืนยันครับ มันขึ้นว่าอะไรผมจำไม่ได้อะ แล้วก็ขึ้นสแกนครับ มันจะขึ้นให้เราสแกนนะครับ แล้วก็ที่เอาสแกนมาสแกน QR ตรงนี้นะครับ สแกนเลยฮะ สแกน ปึ๊บปึ๊บแม่ติดแล้วครับ แค่นั้นเองครับแล้วกดได้เลยครับ พอสแกนปุ๊บเงินออกเลยครับ แล้วก็กดตกลงไปตรงเนี้ย มันก็จะเด้งกลับมาหน้านี้นะครับ เนี่ย แล้วก็รอรับเงินครับ ง่ายๆใช่ไหมทุกคน แป๊บเดียวเห็นไหม รอก่อน รอก่อน มาแล้วครับ จบนะครับ ได้ตังค์แล้วนะครับ โอเค แค่นี้แหละครับทุกคน <laughs> ใครใช้กรุงเทพบ้างนะครับ คอมเมนต์บอกได้นะครับ เดี๋ยวคนอื่นที่ถามคำถามมาผมจะทยอยตอบให้นะครับ เดี๋ยวผมไปถามพวกน้องๆที่แบงก์ก่อนนะ ว่าปัญหาที่ถามมามันต้อง มีวิธีแก้ไขยังไงนะครับ ตอนนี้ผมก็มี Affiliate นะครับ ก็คือเรื่องของบัตรเครดิตนะครับ สินเชื่อนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้นะครับ ใครอยากสนับสนุนก็กดลิงก์นะครับ เข้าไปสั่งซื้อนะครับ ประกันนะครับ ประกันรถยนต์นะครับ หรือว่า สินเชื่อนะครับ สินเชื่อรถยนต์ หรือว่าสินเชื่อบ้านนะครับ ผมทำไว้เต็มเลยครับ บัตรเครดิตก็มีนะครับ เดี๋ยวผมลงรายละเอียดไว้ให้ เดี๋ยวจะมาอธิบายเรื่องของการสมัครบัตรเครดิตให้วันหลังนะครับ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดี บ๊ายบายจ้า